ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์จัดการประชุมเรื่องการจัดกลุ่มสถาบันอุดมศึกษา
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวะ วสุนธราภิวัฒน์ อธิการบดี เป็นประธานการประชุมเรื่องการจัดกลุ่มสถาบันอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ โดยมีพลเอกจรัญ กุลวานิช นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ และกรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิให้คำปรึกษา และได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.พีรพงษ์ ทีฆสกุล ผู้แทนสำนักงานปลัดกระทรวงอว.ร่วมให้คำปรึกษา นอกจากนี้ยังมีผู้บริหารและบุคลากรกองนโยบายและแผน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมอัยราชั้น 3 สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ พื้นที่ศาลายา สำนักงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ รายงาน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมอบนโยบายบสย.เร่งช่วยค้ำประกัน SME เข้าถึงแหล่งเงินช่วงโควิด -19 นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมอบนโยบายและแนวทางการดำเนินการคณะกรรมการบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.พร้อมกล่าวว่าบสย.เป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงการคลังที่มีบทบาทสำคัญในการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME พร้อมแนะนำให้เพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มเป้าหมายได้ทราบถึงมาตรการค้ำประกันสินเชื่อตามนโยบายรัฐมากขึ้นเพื่อช่วยผู้ประกอบการ SME โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ให้เข้าถึงแหล่งทุนได้มากที่สุดนอกจากนี้นางปานทิพย์ศรีพิมลผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือสคร.ได้ชี้แจงนโยบายสำคัญของคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจและแนวทางการประเมินผลการดำเนินงานรัฐวิสาหกิจในช่วงที่ผ่านมา รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี